พี่จะหนีหนูไปไหน กะเนี่ยสิเอาขากวมเขาเนาะโอ้ย
คนสวย
เคยเพิ่นเคยเห็นนั่นพี่ปีเฮ็ดเพิ่นไว้เด้
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
พี่จะหนีหนูไปไหน กะเนี่ยสิเอาขากวมเขาเนาะโอ้ย
คนสวย
เคยเพิ่นเคยเห็นนั่นพี่ปีเฮ็ดเพิ่นไว้เด้ เคยเห็นพี่ปีทำกับหนูแบบนี้หนูก็จะทำกับพี่กาแฟแต่เขาหนีจอยเออเด้อบ้า กันนะ เบิ่งว่าเบิ่งว่าย่างขาจุ่มกันยุบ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 พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะไล่หมูพี่นี่ออกละ อ่ะ ไล่พี่โซดาออกแหมบ่ให้เขาไก่กาแฟแหมอุ้ย ออกเก้าโอ้โตแม่นบ่ว่าซั่นว่า เออ อิหยังล่ะ เอาเขาลุกแล้วบัดนี้ สิไปไสสิไปไสให้ลาไปนำแน่ให้ลาไปนำแน่ แม่สมเอาผักเขามาปลูก <laughs> ขาดเดียวกันไว้แน่จ้า กาแฟกาแฟบ่ต้องออกมากาแฟบ่ต้องออกมาน้องสิไปนำ ใบเขาเป็นเด็กหลอดค่ะ ถ้าเทียบกับรุ่นเดียวกันตัวเล็กมาก น้องเขาออกหลังๆเขาก็ใหญ่กว่าเราน้องจอยนั่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งตาเพิ่นเรียนแม่กังเงาะกังเงาะกังเงาะ <laughs> เฮ้ย ทำท่าวิ่งจ๊อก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  อุ้ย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  เอาเอาพี่กาแฟจะโดนลุ่มบ่เอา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  โอ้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  ไทยเล่นน้ำกันได้แตงไทย แตงไทยเล่นน้ำลาบ่ เออ เอา ไปสู้นถือขิ้งเขา <laughs> หมายหัวเลย เคาะหัวเลยเคาะหัวเคาะหัวเคาะหัวพี่กาแฟเลย ปอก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 ทำไม กันนอนคนละข้างมา หื นอนลงคนละฝั่งอะแหม สวัสดีค่ะ มาเบิ่งเด็กหน่อยเด้อค่ะนี่นอนเฝ้ากันละบัดตานี่ ใบข้าวนอนนะคะ พี่กาแฟมาเฝ้าน้อง สุดยอดเลยพี่กาแฟ น้องนอนมาเฝ้าน้อง เก่งมากเลย สมกับเป็นองครักษ์เลยนะเนี่ย <laughs> อันนั้นก็นอน เบิ่งแน่หน้าแงนขึ้นฟ้าแท้แล่อยู่ ภาพนี้หาดูได้ยากนะคะแม่แม่เอ้ย หมานอนเฝ้าช้างอุ้ย เออนอนเออนอนเออ นอนและนอนและนอนด้วยกันและ น่ารักจุงเบย เด็กเอ้ยเด็กน้อยพูนะอุ้ยนอนขาเหยียดออก เข้าข้างในไม่ได้นะแม่แม่กลัวเด็กจะตื่น เดี๋ยวเด็กตื่นจะไม่ได้ภาพน่ารักแบบนี้นะ หาดูได้ยากนะภาพแบบนี้นานๆถึงจะได้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้บ่อยๆนะ นอนเฝ้ากันแบบนี้ น่ารักมากเลย ตามอย่างเดียวตามติดชีวิตกาแฟ <laughs> ตามติดชีวิตพี่กาแฟ เอ้ยหักแห้งแพงหลาย กับตัวอื่นก็คือบ่ปานใด บัดกับพี่กาแฟคือมาติดเขาแห้งแต่ พูดอ่ะเขาไปอยู่ใต้ข้างแม่ตายเอาลูก บ่อยากดอกข้าตะเล่นน้ำพีอยู่ โอ้ยเนาะ ปวนเขาอีหลีตัวล่ะ เทลงหันละ เดี๋ยวเด็กหน่อยก็เล่มเอา <laughs> อุ้ยบนสูงไว้บนสูงไว้เออบนสูงไว้เออ เออตาหักแต่บนสูงไว้ไหม จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ อย่าหนีหนูสิคะ มีคนหวงเหลวหนึ่งหวงไส้หวงกองไส้ เอา เอาจังใดดีโนเอา เอาจังใดดีวะ เอาสิไล่พ่อหรือสิไล่กาแฟเอา เอาเจ้า เออก็สิถอยหลังไปนั่งโอ้สิเล่นกับกาแฟโอ้ โอ้สิเอาหัวหมุนเขา อยากให้เขาเล่นน้ำติ อยากให้พี่เล่นน้ำติ ติ โยโยโยเฮ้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 ยโย เอาเล่นน้ำพี่นั่นเล่นน้ำพี่นั่น เออเล่นน้ำพี่ มาเล่นน้ำพี่เร็ว เร็วเออ เร็ว เร็ว เร็วเร็ว เฮ้ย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  แฟเล่นน้ำเน่ แฟเล่นน้ำน้องเน่ แฟเอ้ย เล่นน้ำน้องเน่ติชหวาย ตาเอ๋ เอ้ยช่วยจะหลับแล้ว กินนมเสร็จง่วงนอนวิ่งมานอนที่นี่เลยนะคะ พี่เพิ่นเฝ้ากัน หนูง่วงค่ะ หนูกินนมแล้ว เออหนูก็เล่นมานอนที่นอนนี่ล่ะค่ะ เห็นแต่น้อยตา ตาเอ๋ ตาเอ๋ หืม หืม อิช ไอ้ไอ้ นอนกันเด้อ หนูกินนมมาละแม่อย่าปลุกหนูเด้อ วันนี้บรรยากาศดีด้วยนะคะแม่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องปีใหม่ด้วยนะคะ หลับอีหลี ปีนไปปีนมาหลับเสย อันนี้กระเป๋าน้องค่ะบ่กล้าเข้าข้างใน ตื่นมาหาพี่กาแฟ พี่กาแฟทำไมไม่ไปเฝ้าหนู เว้ยกาแฟก็นอนแลบลิ้นปังงางนี่ กาแฟก็นอนแลบลิ้นนะพี่น้อง มาหาพี่กาแฟแล้วพี่กาแฟบ่ไปเฝ้าหนู นอนแลบลิ้น อย่ามาสิงตานะ เอาขาบังไว้อีกอยากอายคนนอนแลบลิ้น อี อะ จะไปเฝ้าน้อง นั่งเฝ้าเลย สุดยอดมากเลย
เขาแกงพ่อกาแฟกาแฟกาแฟ เร็วเร็วเร็วไปเขาแกงพ่อแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วพี่กาแฟมาแล้วเออเออ
ไปเขาแกงพ่อแล้วกาแฟกาแฟ
เออ เออมาแล้วมาแล้วเออ เออ
ไปเขาแกงพ่อไหม
เออโอ้สั่งได้เว้ย
มามา ไปเขาแกงพ่อ ไปเขาแกงพ่อไปเขาแกงพ่อ
อืม
ไปเขาแกงพ่อไปเขาแกงพ่อ
ล้างหน้าครึ่งเดียว
เอาของมึง
สวยหน้าน้อย
ของมึงของมึงเอามา เอามา
ไม่โชว์ บ่กล้า ไม่กล้าไม่กล้า
เอามา เอามือมา มือมา เอามา
จะไปตั้งไหนดีวะ อุ้ย
เอามือ
เออ เออ สิยืนกวมเขาคือกวมพ่อบ่ ฮะ จะยืนกวมพี่กาแฟไว้เหมือนยืนกวมพ่อไว้ใช่ไหมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ติ่งลิ่งติงอะติ่งลิ่งติง